กับทุกสิ่งที่ได้ทำเลยนะคะ ขอให้ได้งานดีๆ สนุกๆนะคะ ให้แฟนคลับได้ติดตามชมกันเรื่อยๆนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ขอให้พบเจอแต่สิ่งที่ดีๆนะคะ พบเจอแต่คนดีๆ คนน่ารักแบบเราสองคน <laughs> ค่ะ มีความสุขมากๆนะคะ ขอให้มีเรื่องให้ยิ้มทุกๆวันเลยค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ครับ
หุย น่ารักมากเลยอ่ะแต่ผมรู้สึกว่า ผมรู้สึกว่ามันจะจบแค่นี้ไม่ได้ครับ
อ๋อนี่คือเราจบแล้วเหรอเกม
ยังไม่จบยังไม่จบสำหรับชาร์ตนี้สำหรับคราวนี้ ขอเสียงกรี๊ด ดังๆให้กับ พี่แอฟทักษอรและก็น้องปีใหม่ด้วยครับ วู้
เอาไฟไฟดับแล้ว
เบอร์ จุดจุดไฟอีกนิดนึงสวัสดีครับพี่แอฟครับสวัสดีครับน้องปีใหม่ครับเดี๋ยวจุดไฟอีกนิดนึงนะครับ ค่อยๆนะครับ เอาแล้ว อุ้ยเค้กน่ารักมากเลย เอาละมีคนน้ำตาคลอแล้วตอนนี้
ขอบคุณค่ะขอบคุณครับ
พี่แอฟขึ้นนะครับเชิญเลยครับพี่แอฟ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ร้องเพลง Happy Birthday ให้กับนนกุลหน่อยได้ไหมครับ
Day to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
Day to you
อย่า drop ครับอย่า drop
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนครับขอบคุณน้องปีนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ นนกุลครับก่อนที่จะเป่าอธิษฐานได้ครับ
ครับ
ครับอธิษฐานว่าอะไรครับ
บอกไม่ได้ครับเดี๋ยวไม่เป็นจริง
ว้าว เย้
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ